อวสานดอลลาร์จริงหรือไม่ จากห้องประชุมเฟดถึงตลาดหุ้นไทย แล้วอสังหาไทยจะกระทบอะไร ต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดขยับดอกเบี้ย โลกทั้งโลกก็จับตา และล่าสุดเฟดตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มาสู่กรอบ สี่ถึงสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่นักลงทุนคาดการไว้แล้วล่วงหน้า แต่สิ่งที่ตามมาคือภาพตลาดหุ้นไม่ได้ดีดแรง อย่างที่หลายคนหวัง กลับเคลื่อนไหวแกว่งออกข้างอยู่แถว หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุด เพราะนักลงทุนเลือกเทขายทำกำไรหลังข่าวดอกเบี้ย ถูกประกาศออกมาแล้ว สำหรับประเทศไทยเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าจากการลดดอกเบี้ย เงินทุนต่างชาติย่อมมองหาตลาดเกิดใหม่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมาย เงินไหลเข้าหมายถึงค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่า ซึ่งนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจากจีน ฮ่องกง หรือสิงคโปร์ จะได้กำไรค่าเงินเพิ่มขึ้น ทำให้การเข้ามาซื้ออสังหาในไทย โดยเฉพาะกลุ่มคอนโดในไทยยิ่งน่าสนใจ อีกด้านหนึ่ง ดอกเบี้ยเฟดที่ลดลงกดดันให้ธนาคารกลางในเอเชีย รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยต้องทบทวนนโยบาย หากไทยลดดอกเบี้ยตาม ดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านจะถูกลง ภาระผ่อนคลายลงเล็กน้อย แต่คำถามคือ คนไทยพร้อมจะซื้อจริงหรือไม่ ในเมื่อปัญหาหนี้ครัวเรือนและเครดิตบูโรยังคงเป็นกำแพงสำคัญ ดังนั้นตลาดเช่าอาจได้ประโยชน์มากที่สุด จึงคาดว่าเทรนด์ Generation Rent ในไทยยังเติบโตต่อ ขณะที่ต่างชาติที่เข้ามาลงทุนก็มักเลือกซื้อเพื่อปล่อยเช่า ไม่ใช่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองเท่านั้น และนี่กำลังเปลี่ยนโฉมตลาดอสังหา จากขายเพื่อเป็นเจ้าของไปสู่ซื้อเพื่อปล่อยเช่าอย่างเต็มตัว สำหรับนักลงทุนในตลาดทุน หุ้นอสังหา เองก็แตกเป็นสองขั้ว บริษัทที่ยังพึ่งการขายขาดอาจเผชิญแรงกดดันต่อเนื่อง แต่ใครที่มีรายได้ประจำจากโครงการเช่า คอนโดปล่อยเช่า หรือกองรีทอาจจะถูกจับตาว่าเป็นผู้ชนะในรอบใหม่ของวงจรอสังหา ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดอาจไม่ใช่อวสานเงินดอลลาร์ แต่เป็นการเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงของเงินทุนโลก และอสังหาไทยก็คือเวทีหนึ่งที่รับแรงสั่นสะเทือน